สวัสดีครับทุกคน วันนี้ StockNova จะมาเจาะลึกหุ้นที่เป็นกระดูกสันหลังของโลก AI อย่าง Vertiv Holding หรือตัวย่อ VRT ครับ หากใครที่คิดว่าการลงทุนใน AI จะมีแค่หุ้นชิปอย่าง NVIDIA ผมบอกเลยว่าคุณกำลังพลาดจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญไปครับ เพราะชิป AI ที่แรงที่สุดในโลก จะทำงานไม่ได้เลย หากไม่มีระบบไฟฟ้าที่เสถียรและระบบระบายความร้อนที่ทรงพลัง ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ Vertiv ทำ ก่อนที่ผมจะเริ่มเล่า รบกวนทุกคนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ลองดูสถิตินี้ครับ หากคุณลงทุนใน VRT เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ด้วยเงิน 10,000 ดอลลาร์ วันนี้ในเดือนมกราคมปี 2026 เงินก้อนนั้นจะกลายเป็นเกือบ 9,000 ดอลลาร์ หรือโตขึ้น 9 เท่า อะไรที่ทำให้บริษัทที่เคยดูเหมือนบริษัทขายอุปกรณ์ไฟฟ้าธรรมดา กลายเป็น AI Infrastructure Play ที่ร้อนแรงที่สุด และในปี 2026 นี้ยังมีupside เหลือแค่ไหน วันนี้สรุปมาให้ครบทุกประเด็นครับ นวัตกรรมเปลี่ยนเกม MegaMod HDX และ Liquid Cooling เรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ล่าสุดในเดือนมกราคม 2026 ครับ Vertiv เพิ่งเปิดตัว MegaMod HDX AI Pods ซึ่งมันคือ Data Center สำเร็จรูป ที่ยกมาวางแล้วใช้งานได้เลยครับ ความน่าสนใจอยู่ที่ความหนาแน่นครับ ปกติrack ทั่วไปใช้ไฟไม่กี่สิบกิโลวัตต์ แต่ MegaMod HDX รองรับสูงกว่า 100 กิโลวัตต์ต่อ rack ซึ่งจำเป็นมากสำหรับชิปยุคใหม่อย่าง NVIDIA Rubin ที่กินไฟมหาศาล นอกจากนี้ Vertiv ยังใช้เทคโนโลยี Hybrid Cooling คือการผสมระหว่างการเป่าลมเย็นแบบเดิม เข้ากับ Direct to Chip Liquid Cooling หรือการส่งของเหลวไปจ่อที่ตัวชิปโดยตรงครับ เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันคือไฟต์บังคับสำหรับ Data Center ยุค AI และ Vertiv คือเจ้าตลาดที่ถือสิทธิบัตรและมีฐานผลิตทั่วโลกครับส่องงบการเงินและพลังของ Backlog ผ่ารายได้หมื่นล้าน พลังการเติบโต มาดูตัวเลขกันบ้างครับ เรามาเข้าเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ที่สุดก็คือ กระเป๋าตังค์ของ Vertiv ครับ ในปี 2024 รายได้ของเขาอยู่ที่ประมาณ 8,000 ล้านดอลลาร์ แต่พอมาถึงปี 2025 ที่เพิ่งผ่านมา สถิติมันน่าทึ่งมากครับ รายได้กระโดดขึ้นมาแตะหลัก 1,200 ล้านดอลลาร์ หรือเติบโตขึ้นประมาณ 26-28%ภายในปีเดียว ถามว่าไตรมาสล่าสุด Q4 2025 เป็นยังไง ตลาดคาดการรายได้ไว้สูงถึง 2,860 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 22%และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เป้าหมายระยะยาวครับ Vertiv ตั้งเป้าไว้ชัดเจนว่าภายในปี 2028 รายได้จะต้องพุ่งไปแตะ 13,900 ล้านดอลลาร์ สิ่งขับเคลื่อนตัวเลขมหาศาลเหล่านี้ไม่ใช่แค่การขายของเก่าครับ แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี Data Center ทั่วโลกกำลังอัปเกรดระบบหล่อเย็นจากลมเป็นของเหลว ซึ่ง Vertiv คิดราคาพรีเมียมไว้สูงกว่าเดิมมากทำให้อัตรากำไรขั้นต้น ตอนนี้พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 37-38%แล้วครับ Backlog ปัจจุบันพวกเขามียอดคำสั่งซื้อค้างส่งอยู่ถึง 9.5 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 10% ซึ่งหมายความว่าต่อให้วันนี้ไม่มีลูกค้าใหม่เลย Vertiv ก็มีงานทำไปเกือบ 1 ปีเต็มๆ พันธมิตรเชิงกลยุทธ์และการแข่งขัน Vertiv ไม่ได้เดินคนเดียวครับ พวกเขามีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากๆ NVIDIA พวกเขาร่วมมือกันพัฒนาระบบจ่ายไฟ 800 โวลต์สำหรับสถาปัตยกรรมรุ่นปี 2027 Oklo ร่วมกับบริษัทพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กเพื่อสร้าง Data Center ที่ปั่นไฟใช้เองได้ Caterpillar บูรณาการระบบทำความเย็นเข้ากับกังหันก๊าซ ถามว่าคู่แข่งมีไหม มีแน่นอนครับ มีทั้ง Schneider Electric และคู่แข่งใหม่อย่าง Supermicro ชื่อหุ้น SMCI แต่ Vertiv ต่างออกไปตรงที่เขาเน้น Integrate Solution คือขายทั้งระบบตั้งแต่ Switch Gear UPS ไปจนถึงถังพักความร้อนสำรอง ทำให้ลูกค้ากลุ่ม Hyperscaler อย่าง Google หรือ Microsoft มักจะเลือกซื้อระบบยกเซตเพื่อความรวดเร็วในการติดตั้งครับ ต่อที่มุมมองการลงทุนและเทคนิค ตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่ 176.93 ดอลลาร์ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ให้เป้าหมายเฉลี่ยราว 200 ดอลลาร์ และนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำว่าให้ซื้อครับ ในเชิงเทคนิคหุ้นกำลังสร้างฐานแบบ Double Bottom โดยมีจุด Breakout สำคัญที่ 189.66 ดอลลาร์ หากผ่านจุดนี้ไปได้พร้อม volume จะเป็นสัญญาณขาขึ้นรอบใหม่ที่ชัดเจนมาก และประเด็นที่พลาดไม่ได้ก็คือ S&P 500 Catalyst มีการคาดการณ์อย่างหนักว่า Vertiv มีโอกาสถูกนำเข้าคำนวณในดัชนี S&P 500 ภายในไตรมาสที่ 1 ปี 2026 นี้ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง กองทุน Passive Fund ทั่วโลกจะต้องแห่กันเข้ามาซื้อหุ้นตัวนี้ เป็นปัจจัยที่ช่วยดันราคาหุ้นขึ้นไปอีกครับ Vertiv ชื่อหุ้น VRT คือบริษัทที่รายได้กำลังอยู่ในช่วง S curve ของจริง จาก 8,000 ล้านสู่ 10,000 ล้าน และกำลังทะยานสู่ 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์ เป็นโอกาสหรือความเสี่ยง สรุปนะครับ VRT ไม่ใช่หุ้นที่ถูก ถ้ามองจากค่า PE ที่ 66.77 เท่า แต่มันคือหุ้นที่สมเหตุสมผล เมื่อดูจากค่า PEG ratio ที่ 0.91 เพราะกำไรเขาโตเร็วมากครับ ความเสี่ยงที่ต้องระวังนะครับ คือเรื่องกำแพงภาษี และความซับซ้อนของห่วงโซ่อุปทาน แต่ตราบใดที่โลกยังต้องการ AI Data Center เมื่อนั้น VRT ก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับใครที่มองหาหุ้นพื้นฐานแน่นที่มีstory เติบโตแบบก้าวกระโดด VRT คือชื่อที่คุณต้องมีไว้ใน Watch List ปี 2026 นี้ครับ เมื่อ AI ต้องการพลังงานมากขึ้นทุกวัน ใครคือบริษัทที่โลกขาดไม่ได้คำตอบอาจจะไม่ใช่ NVIDIA นะครับ แต่คือ VRT พวกคุณคิดเห็นยังไง พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ พบกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม StockNova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ